กลับเข้าสู่การสัมมนาอีกครั้งหนึ่งนะครับในหัวข้อ Retail สามจุดศูนย์ Destination Branding นะครับการสร้าง Marketplace ต่อยอดทางการตลาดได้อย่างไรนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านก็ได้รับฟังการบรรยายพิเศษนะฮะ Thailand's Retail Transformation นะฮะจากดรฉัตรชัยไปแล้วนะครับสำหรับใน session สุดท้ายนะครับ session ที่สองนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ สอง หัวข้อนะครับใหญ่ๆนะครับที่จะมานำเสนอกับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ โดยในหัวข้อแรกนะครับนับจากนี้นะครับก็จะเป็นในหัวข้อพิเศษนะฮะที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับหลายท่านก็ได้แวะเวียนนะครับที่บูธด้านนอกแล้วนะครับเรามาฟังเนื้อหานะครับที่ชัดเจนและที่ตรงกันกับ วัตถุประสงค์ของบางท่านกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการสัมมนานะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นในหัวข้อ Power of Exhibition นะครับ and Effective Platform for Destination Marketing นะครับซึ่งก่อนที่เราจะมาพบกันกับท่านวิทยากรนะครับทางสสปนนะครับได้เตรียม วี ที อาร์ ไว้นำเสนอกับท่านผู้มีเกียรติสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวขอเชิญรับชมรับฟังสักครู่หนึ่งนะครับ
Thailand, the ideal venue for international business events, with backdrops of unmatched beauty for business meetings, dedication and insight, professionalism and the legendary Thai smile have all contributed to making us the hub of Asia. We can provide inspiration for your business success. With other close economic cooperation, the ASEAN Economic Community, with its combined population of more than five hundred eighty million, will soon become the world's biggest market, with seven top-quality international convention and exhibition centers, world-class accommodations, varieties of activities, and unrivaled natural attractions. We are a destination that we can provide inspiration to ensure a successful business event. Believe in Thailand by Thailand's Convention and Exhibition Bureau.
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ วี ที อาร์ แนะนำนะครับจากทาง ที เซ นั่นเองนะครับครับและในวันนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรตินะครับอย่างยิ่งเลยนะครับจากหนึ่งในท่านผู้บริหารนะครับจากสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนนะครับท่านดูแลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงสินค้านานาชาติโดยตรงนะครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการแสดงสินค้านานาชาตินะครับขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับคุณสุภวรรณตีรรัตน์ครับ
ขอบคุณอาจารย์นะคะที่แนะนำ
ครับผม
ส่วนตัวแล้วก็องค์กรคร่าวๆหลายๆคนคงเห็นวิดีโอไปแล้วนะคะ
ครับผมก็เอ่อจริงๆแล้วอะครับเรื่องของ ที เซ นะครับหรือว่าที่หลายๆท่านคงจะเคยคุ้นหูกันมาพอสมควรหลายๆปีแล้วนะครับเรื่องของสสปนนะครับจริงๆแล้วอยากจะเรียนถามท่านผอ.สุภวรรณนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทนะครับของของ ที เซ นะครับที่เข้ามาพัฒนาเรื่องของ Trade อ่า Trade Exhibition นะครับเอ่อเพื่อใช้เป็นหนึ่งในการเครื่องมือการทำการตลาดนะฮะในธุรกิจไมซ์นี้ครับผมครับ
ก็ สำนักงานของเราเป็นรัฐบาลนะคะเราอยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรี หลายๆท่านน่าจะเคยไปเยี่ยมชมงานแสดงสินค้ามาบ้างแล้วอาจจะนึกว่าเอ๊ะธุรกิจนี้เป็นอุตสาหกรรมเชียวหรือนะคะจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจนี้เป็นอุตสาหกรรมซึ่งเติบโตมาในประเทศไทยมานานหลายสิบปีแล้วนะคะแล้วก็ทางภาครัฐเห็นความสำคัญของนักธุรกิจที่ไม่ใช่มีแต่คนไทยที่เข้าร่วมงานแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆประเทศก็แข่งขันกันที่จะ
อืม ครับ อืม
ดึงนักธุรกิจเข้ามาประชุมในบ้านเราหรือเข้ามาร่วมงานแสดงสินค้าในบ้านเรา
ครับ
ก็เลยจัดตั้งทสปน.แล้วก็เราก็เลยมีหน้าที่โดยตรงที่จะดูแลอุตสาหกรรมที่เราเรียกว่าอุตสาหกรรมการประชุมแล้วก็อุตสาหกรรมงานแสดงสินค้าที่ที่อยู่ในประเทศไทยซึ่งซึ่งส่วนที่สุวรรณดูแลนี้จะเป็นภาพของ
อืม
trade show ที่เป็น บี ทู บี โดยเฉพาะค่ะ
อืมครับผมซึ่งซึ่ง ไมซ์ นะครับแบบหลายๆท่านก็ทราบกันดีแล้วว่าย่อมาจาก เอ็ม ไอ ซี อี
อ่าค่ะ
นั่นก็คือ Meeting Incentive
Incentive
นะครับ Convention ใช่
uh, Convention and Exhibition ซึ่งถือว่าเป็นอุตสาหกรรมใหม่เป็น
อ๋อ
emerging market เลยเพราะว่าเราขายอะไรเราไม่ได้ขาย
ครับ อืม
product แต่เราขาย service ของของอุตสาหกรรมของคนที่ให้
ครับผม อืม
service ขายสถานที่นะคะแล้วก็แต่ละปีเนี่ยเงินที่สะพัดเข้ามาผ่านอุตสาหกรรม
ครับผม
ไมซ์ นะคะคือการประชุมกับงานแสดงสินค้านี่สูงมาก
ครับ
อย่างปีปีนี้นะคะสองพันสิบสองเราคาดหวังว่าจะมีนักธุรกิจที่เดินทางเข้ามาประชุมแล้วก็มาร่วมงานแสดงสินค้าเนี่ย
อืม
ประมาณ แปดแสน กว่าคนนะคะแล้วก็รายได้ที่เข้ามาเนี่ยประมาณ
อืม
หกหมื่นห้าร้อย ล้านบาท
ครับ
ทีนี้ความต่างของเรากับนักท่องเที่ยวทั่วไปเป็นยังไงอยากอยากจะ
อืม
ให้ทุกคนเข้าใจว่านักท่องเที่ยวทั่วไปที่เมื่อเช้าอาจารย์บอกว่ามาเข้ามาประเทศไทยสิบเก้าล้านสิงคโปร์สิบสองล้านนะคะหรือมาเลสิบห้าล้านยี่สิบสี่ล้านเนี่ยในบ้านเราเนี่ยถ้านักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยทางททท.เขาได้วัดค่าใช้จ่ายต่อหัวอย่างเช่น
ครับ อืม
มาที่พักกินอยู่หลับนอนท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย
ครับผม
คนละ สามพัน ถึง สี่พัน บาทเองแต่ถ้าเป็นนักธุรืกิจเพราะว่าบริษัทส่งมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้จ่ายของเขาเนี่ย
อ ม
เข้ามาในประเทศไทย สามถึงสี่ เท่า
อืม
อยู่ที่ประมาณหัวละ แปดหมื่น ถึง แสนสองหมื่น เพราะฉะนั้นก็เป็นตลาดที่น่าจับตามากๆเพราะถือว่าเป็นพรีเมียมคุณภาพของคนที่เดินทางเข้ามาค่ะ
โอ้โห ครับ โอ้สูงมากเลยนะฮะเพราะว่าจากจากนักท่องเที่ยวแล้วแล้วก็มีเอ่อ
ค่ะ
จากทั่วโลกเลยนะที่เข้ามาประชุมแบบหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะจริงๆอาจจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยแต่จริงๆแล้วคือเกือบล้านคนนะ
เกือบล้านคนอย่างงานโรตารี่ที่จะมีเดือนพฤษภาคมที่ศูนย์
โอ้โห ครับ
Impact เนี่ย
อืม ครับผม
จากทั่วโลกมากัน สามหมื่น คนนะคะอันนี้ก็มาประชุมเพราะนั้นคนเหล่านี้ก็เป็น
โอ้โห
ซี อี โอ ทั้งนั้นคิดดูว่าเงินจะสะพัดมากขนาดไหนนะคะ
ครับผม อ๋อครับอยากอยากจะเรียนถามคุณคุณสุภพันธ์นิดนึงว่าเอ่อจากการที่ลูกค้าเอ่อหรือว่าจากการที่ visitor ครับเข้ามาแบบเอ่อมีประสบการณ์กับในการออก exhibition ในเมืองไทยคุณคุณสุวรรณมอง ว่าทำไมฮะคนถึงเข้ามาแบบทะลักขนาดนี้อะไรเงี้ยครับผม
ที่บ้านเราใช่ไหมคะ เออในส่วนของงานแสดงสินค้าต้องบอกว่า งานที่เราเราพูดถึงงานที่มีเป็น trade show เป็นนานาชาตินะคะ
ครับ
เออเราเรายังตอนที่เราที่เราจะคุยกันนี้เราจะไม่นับงานอย่างเช่นบ้านเล่สวนอย่างนี้ไม่ใช่นะงาน
อืมครับ
งานแม่และเด็กอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าจะเป็นงานที่เรียกว่าเป็นประเภทของ consumer ทั่วไปเราจะนับงานที่เป็น trade จริงๆอย่าง
อื ม ที่เป็น บี ทู บีจริงๆใช่ไหมครับ
อ่าเป็นบีทูบีจริงๆอย่างปัจจุบันเนี้ยอย่างอาทิตย์เนี้ยมีงาน Bangkok International Gift Fair ที่ที่ไบเทคนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เป็น บี ทู บี เพราะว่าไม่ได้
อืม
รับแต่ออเดอร์ภายในงานนะคะ
ครับผม
ด้วยด้วย ประเทศไทยเนี่ยมีทำเลที่ตั้งอยู่ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ของภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ยนะคะแล้วก็ประเทศไทยมีการส่งออกหลายๆในในหลายๆภาคอุตสาหกรรมมากก็เลยทำให้งาน
อืม ครับ อืม
Exhibition ในบ้านเราค่อนข้างเติบโต
อืม
ปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่างาน Exhibition เติบโตมากนะคะ
ครับผม
ขนาดที่ว่าหลายๆท่านคงอาจจะไม่นึกถึงว่าเราเนี่ยติดอันดับที่หนึ่ง ของภูมิภาคอาเซียนนะคะ
อืม ครับ
ในส่วนของมีพื้นที่ในการจัดงานมากที่สุดเลยนะคะแล้วก็เป็นอันดับประมาณอันดับสี่ของเอเชียแต่เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนคือมีพื้นที่อยู่
อืม
สองแสนห้าหมื่น ตารางเมตรแล้วก็ศูนย์ Impact เนี่ยนะคะเป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดในมีพื้นที่มากที่สุดก็คือ
อืม
หนึ่งแสนสี่หมื่น
ครับ
ตารางเมตรนะคะอันนี้คือคือภาพรวมแล้วก็นอกจากนั้นเรายังติดอันดับหนึ่งของภูมิภาคอาเซียน
อ๋อ
ในด้านของถ้าดูในในในชาร์ตเนี่ยจะเห็นได้ว่าในด้านของพื้นที่ที่ใช้ภายในงานนะคะ
ครับผม ครับ
ก็อย่างแน่นอนจีนตอนนี้เนี่ยทุกๆคนก็อยากจะมาจีนมาเปิดตลาดในจีนมันวิธีเดียวที่แทนที่จะมา
อืม ครับ
knock door ง่ายที่สุดเลย เขาเชื่อมั่นในเครื่องมือทางการตลาดของการใช้ exhibition เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็โหมกันลงทุนทุกๆเมืองนะคะทุกหัวเมืองเนี่ยมีสถานที่จัดงานหรือเรียกว่า
อืม ครับ
exhibition and convention hall เนี่ยทุกๆหัวเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าชาร์ตของเมืองจีนเนี่ยโอ้โหพื้นที่ที่ใช้ในการจัดงานค่อนข้างเยอะมาก
อื ม โอ้เกินเกินครึ่งเลยครับ
แปดล้านปีนี้คาดว่าน่าจะล้านน่าน่าจะเป็นล้านกว่าตารางเมตรนะคะแล้วก็อันนี้อันนี้พูดถึงเน็ตนะเน็ตไม่ไม่นับเน็ตคือแบบใช้สอยจริงๆนะคะ
อ๋อ อืม ครับ
แล้วก็แน่นอนในเอเชียที่สองก็คือญี่ปุ่น
อื
ฮ่องกงเกาหลีอินเดียแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยติดอันดับเจ็ดแต่ก็เป็นที่หนึ่งของอาเซียนเรามากเราเรามีงาน
ม
exhibition ที่ชุ่มชุกชุมมากกว่าสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียด้วยซ้ำไป
อืม อืมครับผม โอเคแล้วอย่างอย่างนี้นะฮะเราพูดถึงเรื่องของ power of exhibition
ค่ะ
นะครับเรื่องของ power of exhibition นะนะครับเอ่ออยากจะเรียนถามผอนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อตัวนี้เนี่ย power of exhibition เนี่ยมีว่ามีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ
อย่างไรบ้างค่ะ
นะฮะอย่างไรนะครับ
ต้องบอกว่าเทรนด์ของการใช้งาน Exhibition เป็นเครื่องมือเนี่ย เข้าใจว่าหลายๆท่านณที่นี้น่าจะเคยไปเดินชมงานมีใครที่ไม่เคยไปเลยไหมคะ
อืม
ไม่มีนะคะก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในเทรนด์เพราะว่าในเทรนด์ของโลกนี้เนี่ยเอ่อเขามีการทำการ survey นะคะอย่างของในอเมริกาหรือในเยอรมันในยุโรปหรือแม้กระทั่งในเอเชียตอนนี้เนี่ย
อืม
คนรุ่นใหม่จะต้องใช้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้ การตลาดผ่านทางงาน Exhibition นะคะที่อเมริกาเนี่ยมีงาน
อืมครับ
Exhibition เยอะมากจนกระทั่งสมาคมผู้จัดงานแสดงสินค้าในอเมริกาเนี่ยจัดคลับขึ้นมาเรียกว่า Young Executive Club
อื ม
เพื่ออะไรเพื่อที่จะตอบรับแล้วก็สอน educate คนรุ่นใหม่ในการที่จะเข้าร่วมงานอย่างไรให้ให้มีประสิทธิภาพไม่เคอะเขินเพราะเขาจะคนรุ่นใหม่จะเข้าไปเดินงานเยอะมากนะคะ
ครับ อืมครับ
นี้เรามาดูบทบาทของงานแสดงสินค้าต้องบอกว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนหนึ่งแหละที่มีความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของงานแสดงสินค้าว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะเป็นตลาดแหล่งรวมนะคะของ
ครับ
เวทีของผู้ซื้อและผู้ขายที่มาพบกันนะคะโดยที่ผู้ซื้อผู้ขายนะต้องเป็นคนที่งานเขาสกรีนมาแล้ว
อืม อืมครับ
ยกตัวอย่างเช่นเราจะไปงานที่เกี่ยวกับด้านฟู้ด
ครับ
คนที่จะมาเดินก็แน่นอนเขาสกรีนมาแล้วว่าเป็นคนที่ อยู่ในอุตสาหกรรมทางด้านอาหารนะคะแล้วก็
ครับ อืม
มิติของของของงานแสดงสินค้าง่ายๆเลยนะว่างานแสดงสินค้าที่ดีเนี่ยง่ายๆจะไม่ง่ายมีสามมิติส่วนแรกเลยมิติที่จะต้องเป็นเป็นเวทีการตลาดที่ผู้ซื้อผู้ขายมาพบกันมิติที่สองคือจะต้องเป็นแหล่งที่พัฒนาแล้วก็ให้ความรู้เป็นเวทีแห่ง
อืม ครับ อืม
การอัปเดตเทรนด์อัปเดตราคาซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ดูเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามาและสุดท้าย
ครับ
เป็นเวทีที่ต้องเรียกว่าเป็นเป็นมิติที่ที่ charming ที่สุดก็คือเขาเป็นเวทีที่สร้างเครือข่ายสร้างความสัมพันธ์ทางธุรืกิจ
อ ม
สร้างโอกาสทางตลาดให้ได้นะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
งานแสดงสินค้าในบ้านเราเนี่ยจะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็
อืม
ปัญหาของประเทศไทยตอนนี้ว่าเราจะทำยังไงให้งานเหล่านั้นเนี่ยมีความยั่งยืนอยู่แล้วก็ไม่ได้ย้ายฐานไปที่ประเทศอื่นค่ะ
ครับ ซึ่งซึ่งเท่าที่ผมทราบตัวเลขมาก็คืองานที่จัดในประเทศไทยจริงๆก็คือมีปีหนึ่ง
ปีหนึ่งถ้าถ้าเป็นงานทั่วไปแบบงานคอน
ประมาณเท่า ครับ
sumer ทั่วไปก็คืองานที่ประชาชนเข้าได้ทั่วไปอย่างงานมอเตอร์โชว์ที่เราไปดูอะไรต่างๆเนี่ยมีถึงสามร้อยถึงสี่ร้อยงานทั่วประเทศจัดเชียงใหม่จัดทางอีสานบ้างหรือทางใต้บ้างนะคะหรือกรุงเทพส่วนใหญ่ก็จัดที่กรุงเทพแต่งานที่เป็น
อืม อืม ครับผม
trade fair จริงๆเนี่ยในบ้านเรามีอยู่ประมาณปีละประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ งานที่เป็น trade show
อ๋อ ครับ
trade show ในที่นี้ trade show ที่มีคุณภาพคือจะต้องไม่ใช่มีแต่คนไทยมาขายของหรือคนไทยมาชมงานอย่างเดียว
ครับ
ต้องเป็น trade show ที่ มีเปอร์เซ็นต์ของผู้เข้าร่วมงานที่เป็นต่างชาติเนี่ยอย่างน้อยสุด
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในบ้านเราก็มีนะคะไม่ใช่ไม่มีค่ะ
อืม ครับ แล้วอย่างนี้ทุกๆวันเนี้ครับจากแปดสิบถึงเก้าสิบงานโดยประมาณเหมือนกับที่ผอบอกเนี่ยผอคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ดีแล้วหรือยังครับหรือว่า
เอ่อต้องบอกว่าตอนนี้อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเรายังติดแรงอันดับอยู่เราต้อง maintain ในตัวสถิติตรงนี้ไว้นะคะแล้วก็เรามองว่า
ครับ อืมครับ
ผู้จัดงาน ส่วนที่ทางสสวนช่วยเหลือตอนนี้ก็คงช่วยพัฒนาผู้จัดงานอย่างไรให้ยกระดับงานของเขาเนี่ยให้ดีที่สุดเพราะจริงๆแล้วเนี่ยงานแต่ละงานที่จัดในบ้านเราเนี่ยไม่ใช่มีแต่คนไทยจัดก็มีต่างชาติที่บินมาจาก
อืมครับ ครับ อืม
อเมริกาจากยุโรปอินเดียจีนเอาเอาเอ่อ product หรือเอา exhibitor เขาเนี่ยมาร่วมออกบูธที่ที่เมืองไทยด้วยตอนนี้ต้องบอกว่าเราขาย
อืม
destination นะคะ
ครับ
เอ่อ destination ของประเทศไทยในมุมมองของงาน exhibition ถ้าดูจากตัวกราฟตัวรูปนี้จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมสูงสุดละในการที่จะ
อืม อืม
เป็น destination ในหลายๆเรื่องแต่เราต้องยอมรับว่าเนื่องจากท่องการท่องเที่ยวเราค่อนข้างดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างชาติก็จะมองเราในแง่มุมของท่องเที่ยวซะมากกว่าในขณะที่เราดูคู่แข่งเพื่อนบ้านเราอย่างสิงคโปร์หรือมาเลเซียเนี่ยคนก็จะมองนึกถึงว่าเออเขาก็มีอารมณ์หรือหรือ
ครับ อืม
perception ของการเป็นธุรกิจนะคะ
อืมครับ
ต้องบอกว่าในในอนาคตอัปเดตทุกท่านตอนนี้เลยว่าภาครัฐเราเนี่ยมีมีความร่วมมือกันระหว่างอาเซียนเพราะนั้นอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีการเตรียมความพร้อม
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของ infrastructure นะคะก็คือเรื่องของการเดินทาง
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเรามีความร่วมมือกับทางทางจีนกำลังจะสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงนะคะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ภายในปี สองพันสิบห้า ราวๆนี้นะคะหรืออาจจะเกินนิดหน่อยเนี่ยก็จะมีเส้นทางรถไฟจากทางใต้ของจีนยูนาน
อืม
ผ่านลงมาโดยที่มีผ่านประเทศไทยเป็นแกนกลางลงไปถึงสิงคโปร์นี่ก่อนที่จะไปถึงสิงคโปร์เขาผ่านประเทศอะไรบ้างเขาก็จะมีผ่านทางใต้ยูนานใช่ไหมคะแล้วก็มาที่ ลาวเวียดนามนะคะแล้วก็ผ่านไทยมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์
ครับ อืม
ในส่วนของ แล้วแล้วภาคตะวันออกไปตะวันตกล่ะมีไหมมีด้วยนะคะเราเรียกโครงการนั้นว่าเป็น East West Corridor ก็คือผ่านมาจากทางเขมรนะคะผ่าน
อืม ขวางบ้างฮะแนวขวางโอ้โห
ทางขวาเลยเวียดนามปาดมากลางก็ไทยเจอไทยอีกแล้วก็มาที่พม่านะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าเราเราน่าจะใช้ไอตัว
ครับ
development ทางด้านการขนส่งเนี่ยให้เป็นประโยชน์สูงสุดในการที่จะทำทำธุรกิจภายในประเทศค่ะ
อืม โอ้มีอิน infrastructure เริ่มพร้อมแล้วจากบนลงล่างนะแล้วก็จากซ้ายไปขวา
พร้อมแล้ว ใช่ค่ะ
แล้วจุดจุดตัดนี่คือมาอยู่ที่เมืองไทยด้วย
เป็นศูนย์กลางเลยนะคะ
โอ้โหนะครับก็อย่างอย่างไทยก็พอเปิด
ค่ะ
เอ อี ซี มาปั๊บไทยก็เป็น เรียกเรียกง่ายๆว่าถ้า exhibition แล้วเนี่ยไทยก็เหมือนกับว่าเป็น
น่าจะเป็นอ่าน่าน่าจะมีเลเวลที่มีความพร้อม
อันดับต้นๆแล้วถูกต้องไหมครับ
เพราะว่า
ครับ
งาน Exhibition ที่เกิดขึ้นในในในภูมิภาคนี้เนี่ย
ครับผม
ก็คือเป็นแหล่งรวมของของ Product ต่างๆ ที่มาอยู่รวมกัน
อืม
อย่างเช่น
ครับ
อาอยากให้เห็นภาพง่ายๆนะคะว่า
ครับผม
เอ๊ะ Exhibition มันเป็น destination ของแบรนด์หรือ Marketing ยังไง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นงานที่ฮ่องกง ฮ่องกงเนี่ยจะมีงานใหญ่ทางด้าน Gem and Jewelry ปีหนึ่งจัดสองงานนะคะ
ครับ
คนจะทั่วโลกเนี่ยจะมาที่งานนี้ เพราะฉะนั้น งานในฮ่องกงก็จะเป็นงานที่รวมทุกๆ Product เกี่ยวกับ Jewelry แล้วก็มีคนที่อยู่ในวงการนี้จากทั่วโลก
อืม
แล้วก็ในเอเชียเนี่ยเข้ามาในงานนี้นะคะหรืองาน
อืมครับ
WIF Asia อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวก ถ้าใครทำพวกเกษตรเกษตร การเกษตรปศุสัตว์เนี่ยจะต้องรู้จักงานนี้ดีจากที่เมืองไทย
อื ม
งานนี้เนี่ยมีคนเข้าร่วมงานประมาณ สองหมื่น กว่าคน สองหมื่นห้าพันแต่เชื่อไหมคะ
อืม
ต้องบอกว่าเป็นงานแรกที่มีต่างชาติ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีคนไทยอยู่แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เองอ่ะอันนี้คือจะเป็นตัวอย่างที่ถูกต้องของการจัดงานในบ้านเรา
โอ้ นะฮะ
เพราะ
อืม
ถ้างานบ้านเรามีแต่มีแต่การค้าขายที่เป็นคน local เองเนี่ยเวทีนานาชาติก็จะไม่เกิดค่ะ
อืมครับผมโดยเฉพาะทาง ที เซ ด้วยเนี่ยก็ก็เข้ามาช่วย support ตรงนี้เยอะมากเลยนะฮะ
อ่า เราก็เข้ามาดูมาดูแลในส่วนของของการพัฒนาการในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
อืมครับผมแล้วก็ณณตรงส่วนนี้ครับก็คือทาง
ค่ะ
ที เซ ก็ได้มีการวาง positioning ให้กับประเทศด้วย
ใช่ใช่
นะครับ
ก็เเราจะพูดเรื่อง
อ๋อนี้เลยนะ
branding กันนิดนึงนะคะพอเราพูดถึงถึง
อืม
destination branding เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงภาพของ branding ของประเทศต่างๆนะคะแต่ในประเทศไทยเราเนี่ยเราจะมี
ครับ
การใช้ exhibition เป็นแพลตฟอร์มเนี่ยเราเราได้มีการวางแบรนด์ของประเทศไทยว่าเราเนี่ยควรจะต้องเป็นเวทีแห่งงานแสดงสินค้านานาชาติของภูมิภาคอาเซียนเลยนะคะ
อืม อืมครับ
ถ้าเรามอง branding อย่างเช่นของสิงคโปร์นะสโลแกนที่เขาใช้ในอดีตเขาใช้ uniquely Singapore ใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น
อืม
Your Singapore เพราะนั้นก็สโลแกนเขาคือ
อืม
ก็ของประเทศก็คือทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวก็ใช้สโลแกนนี้นะคะหรืออย่างเช่นของมาเลเซียเราก็จะได้ยินว่า
ครับ
Truly Asia ห้อยท้าย
อืมครับ
หรืออย่างของอินโดนีเซียที่เพิ่งใช้เมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วก็ก็คือสโลแกน Remarkable Indonesia เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการลงทุนก็จะมีตัวห้อยตรงนี้นะคะ
ครับ
ด้วยเสมอไป
ครับ
นี่ในส่วนของประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้ถ้าถ้าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเราก็จะใช้คำว่า Amazing Thailand แต่ก็จะมีเรื่องของ
อืม
Miracle Thailand เข้ามานะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็จะให้เป็น
อืมครับ
Miracle Thailand ในทุกๆส่วนของภาครัฐให้ใช้ตัวนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
อืมครับจริงๆการวาง positioning ให้กับประเทศไทยเรื่องของ exhibition เนี่ยก็มีปัจจัยหลายหลากหลายอย่างเลยถูกถูกต้องไหมฮะเรื่องของความโดดเด่นไม่ไม่ว่าจะเป็น
หลายส่วนค่ะใช่
อันแรกที่ผอบอกก็น่าจะเป็น gateway to อาเซียน
อ่าใช่ค่ะ
นะฮะ
หลักๆแล้วเนี่ยความมั่นใจที่ต่างชาติมองประเทศไทยมีส่วนไหนบ้างนะคะ
ครับ
อาจจะเป็นสไลด์ถัดไปสรุปนิดนึงว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเรา เราอยู่ใจกลางอาเซียนซึ่งถือว่ามี power ของของการซื้อขายหกร้อยล้านกว่าบาท
อืม อืม ครับ
เวลาที่ที่เราไปโปรโมทงาน exhibition ทั้งหมดที่จัดประมาณเกือบร้อยงานในต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้พูดแค่ว่าประเทศไทยคือใครเพราะถ้าไปพูดแค่ประเทศไทยคือใครจะไม่ได้สร้างความน่าสนใจเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
เราจะบอกว่าประเทศไทยอยู่ในอาเซียนแล้วอาเซียนเนี่ยถือว่าเป็น rising star ของเอเชีย
ครับ
เพราะเวลาไปไปเมืองนอกเนี่ยทุกคนก็จะมองแต่จีนกับอินเดียซะส่วนใหญ่แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว
ครับ
เอ อี ซี ซึ่งคนในประเทศไทยอ่ะยังไม่ค่อย ตื่นตัวเท่าไหร่แต่ว่าประเทศอื่นเนี่ยเขาค่อนข้างเขาก็รับทราบแล้วก็ตื่นตัวมีการทำความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ อืม ครับ
นอกเหนือไปจากนั้นสิ่งที่เราขายได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอ่อตัว ตัว venue World Class Facility ที่เรามีแล้วก็ Hospitality การให้บริการต่างๆในภาพรวมและที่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 ดีที่สุดก็คือเรื่องของ value for money
อืม ครับ
ซึ่งเราจะไม่บอกว่าของเราถูกเนาะเราจะบอกว่ามาใช้จ่ายที่เนี่ยคุ้มค่าจัดงานก็คุ้มค่าค่ะ
ครับ ครับ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งยูโรเอง
ไม่เท่าไหร่ ใช่ใช่
<laughs> ถูกมากนะฮะ
ก็ ต้องค่ะ
หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นก็ก็คือประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งที่ชัดเจนทั้งหมดอยู่ ห้า ประการที่ทางคุณเอ่อที่ทางผอนะฮะได้วางเอาไว้ให้นะครับโอเคนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ถามว่าเปรียบเทียบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์บ้างนะครับ
ค่ะ
ผอครับ
ก็ก็อาจจะเข้ามาเรื่องของของ การสัมมนาในวันนี้นะคะเรื่องของ
ครับ
Destination Branding จริงๆแล้ว Exhibition เกี่ยวด้วยหรือเปล่า
อืมครับ
จริงๆเอ่อไกลๆมันคือ transformation ของ retail ไกลๆนะคะเพราะว่าพอเราพูดถึงเรื่อง
ครับ
destination นะคะ destination ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นเวทีที่มีจุดหมายปลายทางร่วมกันนะคะ
ครับ
Destination Branding ใน context ของ exhibition ก็คงจะเป็นศูนย์รวมของผลิตภัณฑ์บริการหน่วยงานและที่สำคัญที่สุดแบรนด์หลายๆแบรนด์มาอยู่รวมกันในที่เดียวกันณเวลาหนึ่ง
อืม ครับ อืม
แต่เวลานั้นจะไม่ใช่การตลาดเลยถ้าไม่มีการทำการตลาดแบบบูรณาการเสริมเข้าไป
ครับ
ให้แบรนด์ทุกๆ